เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะเพื่อนวันนี้เนาะนี่นะคะกล่องเราเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ channel มีวิวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เราก็จะมาทำการเปิดกล่องเหมือนเดิมนะเพื่อนคือเราไปสั่งตัวนี้จะเป็นกล่องสุ่มแบรนด์เนมนะคะกระเป๋าแบรนด์เนมเนาะของลีนนะคะ เราสั่งมา3กล่องเพื่อนก็คือว่ามันจะมีราคาแค่99บาทนะแต่ว่าเราสั่ง3กล่องในราคา297บาทแล้วเราก็จะมาลุ้นกระเป๋าแบรนด์เนมก็คือว่ามันจะมีรางวัลใหญ่ค่ะเพื่อนๆก็คือว่าถ้าใครได้ก็คือจะเป็นกระเป๋ากุชชี่ใบหนึ่งคือราคาประมาณ 90,000 กว่าบาทนะกระเป๋ากุชชี่ใบนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กระเป๋านั้นหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆคือมันจะมีลุ้นในเนี้ย3กล่องเนี่ยจะมีเราจะได้กระเป๋าลีน1ใบเพื่อนๆค่ะหรือไม่รู้เราอาจจะได้3ใบก็ได้เนาะในนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะว่าเราได้กระเป๋าหรือเปล่าเนาะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการกรีดกล่องกันเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ทำการเปิดเลยเนาะ เปิดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เยี่ยมเพื่อน <laughs> 1กล่อง2กล่อง แล้วก็3กล่องค่ะเพื่อนเพราะเราสั่ง3กล่องนะคะ นี่นะคะเนาะ ก็3กล่องนะคะ เป็นกล่องเล็กๆมาเนาะเดี๋ยวเราจะดูทีละกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลย เดี๋ยวดูกล่องนี้ก่อน เดี๋ยวดูกล่องนี้ก่อนนะเพื่อน ติว เป็นต่างหูนะคะต่างหูลีนเนาะ เนี่ยนะคะ ราคา 1,690 บาทค่ะเพื่อนกล่องแรกผ่านไป มาดูกล่องที่2ค่ะ เราจะได้กระเป๋ากับเขาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ได้แค่ต่างหูค่ะ ต่างหูเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายแล้วเราจะได้หรือเปล่านี่เพื่อนๆ เราจะได้กระเป๋ากับเขาหรือเปล่าเนี่ย มาดูนะ โหไม่ได้เลยนี่ค่ะเพื่อน เราไม่ได้นะไม่ได้สักไม่ได้นะคะเพื่อนเราได้เป็นต่างหูแทนนะคะเนาะ นี่ค่ะต่างหูค่ะ ไม่ได้กระเป๋าเลยแต่ได้เป็นต่างหูแทนนะคะสามกล่องเราเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะเนาะ